ฮัลโหลทุกคน ร้านล้างรถเสาร์อาทิตย์มักจะเต็มแถวบ้านเพกต้าแถวศรีราชาเหมือนกัน ร้านประจำรอ 2-3 ชั่วโมงก็ไม่ไหวเนาะแล้วร้านที่เพกต้าล้างอ่ะไม่มีร้านกาแฟไม่มีร้านอะไรที่ให้นั่ง ก็ร้อนนะแล้วห้องรับรองอ่ะเต็มด้วย ก็เลยเปลี่ยนไปเจอร้านมีห้องรับรองให้ประทับจิตเลยคือคอกาแฟเนาะมีร้านกาแฟ มีเมนูขนมปังปิ้งในร้านอ่ะมีพวกเฟรนช์ฟรายมีของกินเล่นนะเครื่องดื่มเขาก็นอกจากกาแฟเขาก็มีพวกสมูทตี้แต่เพกต้าดื่มกาแฟไงชอบมากเลยที่นั่งรอของเขาไม่นั่งจ้ะมานั่งร้านกาแฟแล้วมุมเขาน่ารักดีแถวศรีราชาเข้าซอยปาปาไปเลยเด้อร้านโอเคมากล้างรถอะราคาจับต้องได้นะถ้าเกิดเป็นคันใหญ่หน่อยก็260คันเล็กก็220 240แล้วแต่ของพิกต้า5ประตู260ร้านกาแฟที่เอามาให้ดูอะน่ารักโอเคกาแฟอร่อยขนมปังเลิศเอามาฝากร้านล้างรถมีร้านกาแฟให้นั่งเลิศ มอคค่ากับขนมปังเนยนม เข้ากันมากเข้าไม่เข้าไม่รู้อะแต่มอคค่านี่ไปครึ่งแก้วแล้วอะขนมปังก็มาละเฮ้ยขนมปังเนยนมกำลังดีแค่2แผ่นกินช่วงเวลาเรานั่งรอโอเคอยู่นะอร่อยจ้ะ